บัดนี้สิจะแก้ความฝัน
อ่ะ
จะไปตัดอ้อยอยู่บ้านทุ่มเด้อ
ครับผม
อ่า
งวดวันที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่ผ่านมามัน
ที่ผ่านมา
อ๋อ
มันมันออกยังอ่ะเจ็ดเก้าเตะ
สิแม่นติจำบ่ได้ตัวใดคือแม่นบ่
หืม
เจ็ดเก้าแล้วเนาะ
เจ็ดเก้าคือหยังอ่ะ
อืม
วันที่หนึ่งไหน
เอ้ยบอที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาน่ะ
ปีใหม่ปีใหม่ เออ
โอ
ปีใหม่เนาะเจ็ดเก้านะ
้
เออมันจะมีเจ็ดเก้า
อ่ะหกหนึ่ง
อืม
อืมข้างล่างอีก
อืม
โอ้หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เออ
อืม
อ่า
บัดนี้มาอีกวังมันหันมัน
อืม
ยังอะไร
เอ่อเจ็ด
เก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อ่ะศูนย์เอ่
ศูนย์เก้า
อศูนย์เก้าล่าง
เออศูนย์เก้าล่าง
เออ
ศูนย์สามหก
เออ
บน
เออแมนศูนย์สามหกศูนย์หกสามบน
อืม
เอ่อบัดบัดนี้ที่แก้ความฝันให้ตะยุหุ่น
ครับ
ที่มันออกเจ็ดเก้า
อ่า
เออ
เออเดี๋ยวว่าสิสิว่าหาว่าตัว
เออ
เออ
ฝันได้อีหลี
อืมครับผมอืม
พอ
อืม
เป็นพุ่นเราไปนอนอยู่บ้านหมองตะก้อยบ้านทุ่มพุ่น้ละ
โอ เอาบ้านทุ่มของเก่าอ่ะ
อืมอืม
เออมองงั้นพอสมัยไปเห็นแล้วละ
อืม
โอ
อ่าครับผม <laughs> เออตามฮอดมองหมดแล้วเออ
้ ตามฮอดมองเลยตัวนี้ เพื่อ เอฟ ซี ตัวนี้
เออ
พอพอมาบอก
เออ
ว่าอยู่ที่สามมือดีสี่มือร้าย
ครับ
อืม
ผิดกันอยู่แต่กับเนี่ย
โอ
อืมโอ้
้
มีมานอนอยู่ที่พ่อผมก็นั่งติดตามเลย
โอ้
โอ้พ่อเพิ่น
พอผู้คนเสียแล้ว
ครับ
อืม
โอ้เพิ่นนำเพิ่นเป็นห่วง
เออ
เป็นห่วง
โอ้
ให้ว่าคนอยู่ๆนี่ผมไปทางใดนี่ว่าพ่อผมเกิดไหม
อืม
หน้าตาผมกับพ่อมัน้
โอ ว่าว่ามาเกิด
อืม
ป่านหนึ่งหนึ่ง
โอ้
ยังอ่ะ
เฮ้ย
อืม
สิบเอ็ด
คือกันหลาย
เออ
ครับ
คือกันก็พอไหล
โอ้
อืมพิมพ์เดียวกัน
เออ
เราเลยว่าโอ้
พิมพ์นิยม
เออ
ยบักหลาย
อืม
ว่าเป็นห่วงแท้
อืม
เฮ้ย
อืม
จะเอาหยังว่าซั่นว่า
เออเพิ่นถาม
โอ
อืม้ อืม
เอาที่สบายนะ
เอาจังไหน
เอานี่ออกก่อนหลวงพ่อไม่ยังดอก
เอา
เอาจังไหน
เอาใกล้ๆครับบัดนี้
เอาจังไหน
เอาแห้งๆก็ได้เด้อพ่อเด้อ
โอ้ยง่ายจังไหนพ่อ
พ่อพ่อสิบอกเลย
ป้า
ป๊าดโถ่
ดโอ้
เจ็ดเก้า
ปาดโถ่
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเด้อ
โอ้
ห้าเจ็ดเก้า
โอ้งวดที่มันออก
อืม
มันเดือนที่ผ่านมาจริง
เจ็ดเก้า เอองวดออกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ด
วันนี้มันผู้นี้บัดบ่มีคนมักซื้อมักเลข
บ่มักบ่มัก
โอ
ก็คือว่าสมัยไม่เห็นเลยเห
้
เออ
รอเออ
อืม
คันเป็นคันเป็นผมซื้อนี่
อ่ะ
โอ้
ผมมักคือจังเงินย้ายอยู่เฮียนจี
เออ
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 ผมโดนมาสองงวดงวดมันก็เก้าศูนย์นี่
เออ
แห้ง
ผมก็เจอแล้วผมเรียนเก้า
อืม
เออ
เด่นเก้าย้อนหยัง พอซื้อสร้างมาให้
โอ
โอ้
้
ซื้อสร้างมาให้ขี่ขี่ไปหาเลี้ยงคือว่าคือควรนี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าบัดลากตัวหนึ่ง
อืม
ตาย
เอา
เออ
อืม
สร้างตาย
เออลูกมันตายขี่ลากไปจิตไปฟังไปนี่ก็บ่มีหม่องจิฟัง
โอ้ขี่เอาแม่มันลากลูกมันไป
ครับ
โอ้ลูกสร้างตายตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
มันออกมานี่ผมก็ นั่งเบิ่ง
อืม
ตกปุกลีออกมามี
โอ้
มเว้ย
เออ
โอ้สร้างออกลูกอ่ะ
อืมดีใจเนาะเจ้าของก็เลย
เออ เออ เออ
อืม
บายบายเบิ่งอีหยัง ไอ้ห่วงมันขาด
โอ
โอ้
ห่วงขาดมันก็เลย
้
อืม
ตาย
อื
อืม
ม
อืม
บัดนี้ก็ ไป พอสิพาไปหาหมองอยู่หมองเศร้า
อืม
เสียกลา
อืม
ขี่ไปหาหมองที่ฝังก็บ่มี
อื
อืม
ม พอค่ำก็เลย
บัดนี้ก็ เลยว่า เด่นเก่า
อ่ะ
อืม
หาใส่เอาเออเก่าหนึ่งเก่าศูนย์อิหยังก็แล้วแต่มึงเก่าเด้อว่าซั่นบอก
อ่ะ
เขาเจ้า
ไปเบิด
อืมครับผมอืม
อืม
อืม
แต่เขาเจ้าว่าเอาเก้าอันเก้าหนึ่ง
เออ
อ่า
เขาเจ้าถึงเก้าหนึ่ง
ส่วนมากมักเก่าหนึ่ง
อืม
สร้างหน่อยสร้างหน่อย
ครับ
เออเพิ่นสร้างน้อยมันตายดีเพิ่นบอกว่ามันตายเนาะคันว่ามันตายก็เป็นศูนย์บ่ล่ะ
เออ เออ เออ
เออ บัดนี้
หึ
เมื่อคืนนี่
เออ
ที่แก้ความฝันเมื่อคืนนี่เด้อ
โอ้
เออเอาบาทนี่ครับพี่ครับ
เอาล่าสุดบาทนี่พี่น้อง
อืม สุดครับผมอืม
แต่ว่าไอ้ หาจับใส่เอาเด้อ
โอ
หึ
้
เอาไปที่ไหน
เอา
ไป ไปตึกแหกับหมู่
อืม
โอ้
ป่าว่าซั่น มือส่วนไปว่าซั่น
โอ้
จนนี่ล่ะ
เออ
อืม
ได้หอบ
โซนเสือๆเลย
อืมอืมหัว
ได้หอบเอา
ป้
ประสาท
ป่า
าตัว
อืม
ปลาตายคือปลาเป็นมานี่
ป่าเป็น
ปลาเป็น
อืมทุกแนวป่า
โอ
ทุกแนวปลา
้
สารพัดป่า
ปลาขาวปลาขี้แข็งปลาขี้เดือด
เออ
ทุกแนวป่า
ปลาควาปลา
เออ
คอป่าตัวละซ้ำมีแข้ง
อ่า
ปลา
งูนี่
โอ้โห
กดปลากระแง่ง
ก็มี
สัมปะปีปลาว่าทำไม
เออ เออแต่ว่าที่ที่ให้เป็นตัวเลขนี่ข่อยก็จักสิว่าจังได
เออ
พอสวัย
เออครับผมอืม
เออ
แต่อันนี้แก้ความฝันให้ฟัง
เออครับครับ
อ่า
บัดนี้ ผู้ตัวไปหาปลาว่าบ่ได้ปลาหลายแม่นบ่
เออ
บัดนี้พ่อใหญ่หนึ่งได้บัดนี้
เออ
อ่า
ถือแหมา
โอ้
ถือแหมาแหแบบมัน เป็นจังไดล่ะคือจังไง ม้วนสายไฟนี่แหมอัน
เออ
แหก็เลย
กลม
<laughs> ม้วนสายไฟยังลงไปลาก
ๆอืม
ลากน้ำห้วยนะ
อืม
ปลาเขาแหเราโอ้ยคือคือปลาเขาตรงเขายิ่งหยังนี่
โอ
ปลาตอนส่วนเนาะตั้งระบบ
้อืม
อืม
ปลานี่
เห็นว่าได้คักได้เนี่ย
เออให้ว่าเศร้าไปใส่
อืม
ป่าขนาดป้าหญ้าหลายๆนี่
อ่า
มือเศร้าน้ำป้าหญ้าได้แต่ป่าล้วนๆเลย
ป้าตัว
นี่แหละก็จะ สิผมมันบอกตัวเลขนี่จักผมสิว่าจังไดจักผมสิให้ว่าจังไดแต่ว่าคือจังสองงวดที่ผ่านมานี่
อืม
พอสวัยโว้ย
จังเลยมันวะอืม
ดังบึ้มเลยบอกพ่อ
โอ้
เกสเก้าผมบอกบ้านนั้นเขาถือว่าหน่อยเลยน่ะนะ
โอ้
โอ
ถือวัด้บ้าน
อันนั้นมันซิมเป็นตัวเลย
เออ
บอกเป็นโตเลย
อืม แต่ว่าป่านี่ก็คัก
อ่า
อืม
เราได้นี่เนาะป่าเต็มไปปั๊บ
อืม
งวดงวดหลังมานี่ก็เด่นเก่านี่ผมก็บอกว่า
เออ
อ่า
ขี่สร้าง
อืม
อืม
เก่านี่ยัดถิ่มเด้อหาใช้เอา
อืม
อืม
จักสิอยู่บนอยู่ล่างก็สร้าง
อืม
อืม
หาใช้เอา
อืมแต่ว่างวดนี้ฝันว่าไปหาป่าได้คักได้แน่
เมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผม
อืม
ไปหาปลา
โอ้
ปลาเป็นหยังบัดนี้
เอา <laughs> ปลากับเป็นปลาตัวเนาะ
เออ
ปลาเป็นแปด
ปลามันก็คือปลาตัวที่
เออปลา
ด้วยหอบ
ปลาที่มันเป็นงูเป็นงูเป็นกล้วยไปได้ในโลกโอ้ยคุณพ่อเอ้ย
เออ ปลาคือปลาตัวที่
อืมปลาก็เป็นปลาที่เป็นหยัง
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นไหนบาทนี่
เออ
เออ
อืม
จังบ่บาดนี้
โอ้ ฝันดีฝันดีฝันดีพี่น้อง
ฝันดีครับได้ปลาตลอด
เออ
อืม
จนเต็ม
เอ้า
เนาะ
บาดนี้เรียกว่าตีตีว่าปลาเป็นหยัง
ปลาเป็นแปดเลย
ปลาเป็นแปด
ยังพอสิบห้าหุ่น
อันนี้ก็บ่ทันมามาโดนแล้ว
นี่อ่ะ อีหยังอ่ะ
ที่
เอีย
แต่พัดไปป้าอ้อยบ่บ่เคยมันนอนหน้า
โอ้ไปนอนสิ
มีแต่งัวอยู่สิไปนอนอยู่บ้าน
นี่ถึงว่ามันว่า
โอ้ โอ้นอนหน้า
เออถิ่มแตงัวไปนะ
เฮ้ยอย่าบอกแห้งไหน
อืมเออไอ้ปลากันนี่
มีคนนอนเฝ้าอยู่ว่าซั่น
เออคนนอนเบาเดี๋ยวปลาแห้ง
เออ
มีคนนอนเฝ้าให้อยู่
เออ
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 โอ้ยยังมือคำกลางคืน
เออ
ยังมือนี่แกล้งให้ก็
โอ้ไฟสว่าง
อยู่ในบ้านเด้อ
ครับ
แกล้งจังปัง
อืม
เนี่ย
โอ
ครับผม
บ้านเดี้ยนไง
อืม
อืม
เอาบัดนี้พอคำว่าคิดว่าปลานี่ขั้นตีเป็นเลขตีเป็นหยัง
ตลอดเลย
ส่วนโตส่วนโต
เออส่วนตัวชอบส่วนตัว
ผมจะเอาแปดห้าห้าแปด
นั
แปดห้า
อ่า
่นน่ะโอ
ห้าแปด้
ตรงใจครับแอดมินพอดีเลยบัดนี้
เออ
ฮะ
ต้องมีอยู่แล้ว
เออเขาว่ามันมีแห่มานำเด้
โอ
เออ
เออ้
แหเป็นหาหมดเนาะพ่อเนาะ
ว่าจะวางกันนั่นเห็นบ่งวดที่ผ่านมา
แหก็เป็นแหอีก
เออ
เรียกทุกโตนในบ้านนี่แปดบ่มีขาย
เออ โอ
เออ้
เนาะ
โอ้
บ่มีขายก็บ่ต้องซื้อซื้อตัวอื่น
เออเออ
เออ ซื้อเก้าศูนย์นี่ไปยังตีศูนย์เก้านี่ไปยังตี
เออ ซื้อมัน
ผมก็บอกเลยว่าโอ้ย
เออ
พูดเดี๋ยวเบิ่ง
ลง
ดาวคุณโลดว่าซั่น
เออ
เออ
มันมาตี
ไม่ใส่คักมันนั่นแล้ว
เออ
เออ
ผมเรียนเก้า
เออ
เออ
อืม
เอางวดนี้
อย่างว่าเจอพ่อค่ำละเสี้ยนล่มเลยล่ะนะ
แปดห้าห้าแปดพี่น้อง
อืม
งวดนี้เด่นแปด
เออ
อืม
ได้ปลา ได้หอบใส่เสือเลย
ครับ
อ่า
เต็มเสือเลยบอกว่า
เต็มเสือ
ไม่เต็มบุญแล้ว
ป้า
โอ้
หาแนวสิใส่ก็บ่มี
โอ
เออ
ไอ้ว่าปลาละหน้าหน้าชนิดปลาหน้าเฮาอยู่แล้วพี่น้อง
้
ครับ
อืมโตเดียวโคโล
สารพัดป่า
อืม
เพราะฉะนั้น
ไอ้แคนเป็นแคนตัวนี้
อืม
อืม
อืมตันเมื่อคืนนี่นี่นี่พี่น้อง
คืน
ก่อนที่ทีมงานเดินทางมา
เออ
โอ้
กันบ่ฝันคือบ่คือบ่บอกบ่หยังไปเลย
เออ
แมนแมนแมน
บอก
เออ
พอสบายกลับบ้านไปเลยกัน
เมื่อสัก
เออ
อืม
ท่านบ่ฝันจะบ่บอก
ข่อยบ่มีแนวทาง
เออ
เด็ดขาด
บ่ไว้บ่เป็น
โอ้
อืมบอกตรงๆเลย
เออ
อืมอันเพิ่นจะได้ปลาหลาย
เออ
เออ
บ่ไปบ่เป็น งั้นก็สิบ่ไปโอ้ยบ่จักสิขี้ตัวขี้โกหกหยังเลยเนาะ
เออ คันจะว่าตัวคัน
จำมันผมก็บ่เคยซื้อเลขซื้อหวย
เออ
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 สักครั้งเลย
เพราะว่าพ่อค่ำนี่บ่ซื้อเลขจักเที่ย
เออ
อืมแต่ว่าฝันแม่นพี่น้อง
อืม แต่ว่าฝันแม่น
เออฝันแม่น
แปดห้าห้าแปดเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันลองมึง
เออก็นั่นล่ะ
มีโชคมีหมันก็อย่าลืมมีพอค้ำเพิ่น
อ๋อ
เฮ้ยติโท
โอ้งวดที่สามเลยพี่น้องเด้อ
อืม
หลังปีใหม่มาแสดงว่า
นี่เป็นวันที่สาม
ปีนี้ แห้งเลยล่ะปีนี้ฝันแม่นขนาด
อืม
โอ้ยเนาะ
ค่ะ
ตรงกับใจมันบ่พอ
ก็
เอา
เดี๋ยว
บาดนี้
หมุกเลียใจเอาหมู่เจ้า
เออ
เออถือให้พ่อเออ
อยากให้ แต่ตอน
อืม
เออ
ได้เห็นอยู่บ้านพุ่นเนา
เออ เอ
อ่าถือให้
ะ
เอฟ ซี เอานำเนี่ยพ่อ
อจะมันบ่พอกันเนาะพอเนาะ
ออกตรงคัก
อืม
โอ้
เออ
ที่
ย
โอ้
นี่ไว้ให้ เอฟ ซี เฮานำเนี่ยพ่อเอาพ่อคำนะพี่น้องเด้อเอาคุณน่ะใส่ละเจละจอมาพ่อค่อยไหลไปทาง
อ่า
เออ
พี่เออให้เพิ่นเมืองนำ
อืม
ให้เพิ่นพิจารณาเอา
โอ
เออ้
ยพี่น้องเอ้ย
เพื่อมีโชคมีหมัน
เอา แห่งว่าพอค่ำคักเนี่ยหาป่า
อืม
ไล่กระรอกกระเดีย
ตา
ซ้ำว่าน้ำเอาแหมากแหเป็นวงกลมเอาแหคือเป็นวงกลม
อ่ะ
อืม
คือ
อืมพี่สำนีเพิ่นว่า
บ่ได้เกี่ยวกับแหกับหือดอก
โอ้ดิ
เจ๊เกี่ยวแล้วเจ๊
ผมเอาเอาให้ว่า
คือข่อยได้
โดนก็โดนบ่โดนก็แล้วไป
โอ
คือข่อยได้แล้ว
แปด
้
ข่อยได้
ห้าห้าแปดเท่านั้น
บุ้
เออครับผมแ
ย
เออ
ขนแขนเลย
ตัวอื่นผมบ่
เออบ่
นั่นเลย
บ่เกี่ยวถึงเลย
อืม
บ่ผมบรรยายให้บ่ถูกเลย
อืม เออ
เออ
แปดห้าห้าแปด
เออ ไม่เกี่ยวกับเลขดัง
เออ
เออ
จำเมื่อนั้นมันแปดห้าห้าแปดบ้านเลขที่ของพ่อผมอยู่บ้านนั่น
โอ
พี่
พี่
ทุ่ง้นางงามจำเดียนี่
โอ
อืม้ อืม
แขนเป็นแขนพี่น้องเอ
อ๋อ
ครับผมแขนเป็นแขน้ของพ่อค่ำครับผมอืมเอา
ย
มันเป็นยังไงเออ
อืม
ให้รวยๆน้ำกัน
เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟ
มันเป็นยังไงย่ำนั่นย่ำบัน
ซี ครับผม
ครับผม
พอไหวบ่มาว่าซั่นนั่น
เออ
เออ
โอ้ยแกมัน
เว้ย
ขอให้
แขนกาแขนเนี่ยวะที่
เฮงๆปังๆด้วยกันคร
อืมอืมั
บ
รวยรวยรวยค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะทาง
แปดหา